เดี๋ยววันนี้ครูจะมาให้ 2 เทคนิคนะสำหรับคนที่อยากทำคลิปแล้วมีคนเข้าถึงเยอะๆ อยากมีคนดูเยอะๆ โอเคไหม จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เวลาเราทำคลิปวิดีโอออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำแบบไหนก็ได้นะ แต่มันต้องรู้วิธีด้วย เพราะว่าทุกวันนี้เราต้องเข้าใจพฤติกรรมของคนที่มาดูคลิปวิดีโอก่อน ว่าทุกวันนี้คนเขามีสื่อมีคลิปมีอะไรให้ดูแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่เราจะดึงดูดความสนใจให้คนมาดูคลิปของเราได้นั้นนะคะ ข้อแรกเลยนั่นก็คือ หัวข้อหรือคำที่เราเขียนเข้าไปในคลิปวิดีโอ หรือคำที่เราจั่วหัวไว้บนคลิปวิดีโอเนี่ยจะต้องเป็นหัวข้อที่ดึงดูดให้คนเขารู้สึกว่าเฮ้นี่มันอะไร อยากกดดู อยากรู้จังเลยว่าเฉลยของคลิปนี้เฉลยของคำถามนี้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทำคลิปวิดีโอ ถ้าคุณยังไม่มีหัวข้อที่มันเด็ดที่มันเจ๋งที่มันคนอยากดูโอเคไหมถ้าเกิดคุณทำคลิปวิดีโอโดยที่ยังไม่ได้ตั้งหัวข้อที่มันดีๆโดนๆเลยอ่ะก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้าเกิดว่าคนเขาไม่มากดดู เพราะว่าตอนนี้สื่อมันมีเยอะมาก คลิปมีเยอะมากให้คนเขามากดดูเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นทำคลิปให้น่าดูน่าสนใจด้วยการจั่วหัวให้น่าสนใจก่อนอันดับแรก โอเค ต่อไปข้อที่2นะคะ การที่เราจะทำให้คนเข้ามากดดู หรือเรียก engagement จากคนดูได้ในระยะเวลาที่เป็นช่วงเปอร์เซ็นต์ที่สูงสำหรับคลิปเรา แล้ว Facebook เขาจะรู้สึกว่าคนมาดูคลิปนี้ก็ดูเยอะนะเนี่ย คนสนใจดูจนจบคลิปเลย วิธีการก็คือคลิปที่เราทำขึ้นมานะคะ จะต้องสั้นและกระชับและเข้าตรงประเด็นอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เป็นคลิปที่เยินเยอะเว่นเวอร์อารัมภบท <laughs> คำว่าอารัมภบทยังมีคนใช้อยู่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นคลิปที่โอ้โหเกริ่นนำมาซะยืดซะยาว แล้วไม่ถึงเฉลยสักทีไม่ถึงคำตอบสักที หรือว่าคลิปวิดีโอนั้นยาวมากเกินไปนะคะคนก็จะดูจนดูไม่จบ เพราะว่าเขารู้สึกว่าโอ้ยดูตั้งนานแล้วยังไม่ถึงเฉลยอีก ดูตั้งนานแล้วยังเป็นเกริ่นอยู่เลย ยังไม่ถึงเนื้อหาสักทีไม่ดูละนะคะโดยที่เขาไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าพฤติกรรมโดยที่ถูก train มาแล้วอะพอคลิปมันยาวปุ๊บ เลื่อนนิ้วเกลี่ยนิ้วหนีทันทีนะคะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนรายการทันที เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนเรากว่าจะเปลี่ยนช่องทีวีได้มันต้องหยิบรีโมทใช่ไหมแล้วเอ้ยรีโมทอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงรีโมทอยู่ที่ปลายนิ้วแล้วนะคะพิวพิวพิวเกลี่ยเลื่อนทันทีเลย เพราะฉะนั้นคลิปจะต้องสั้นกระชับและตรงประเด็นทำให้คนเขาอยากดูต่อให้จบ และก็อยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไรโอ้โหเดี๋ยวคราวหน้ามาอีกไปต่ออีกแน่นอน อันนี้แหละมันเป็น Key Success ที่ทำให้ TikTok ประสบความสำเร็จและคนดูเยอะมาก คนเข้าไปแล้วแพลตฟอร์มเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะว่าคลิปมีความยาวแค่ 30 วินาทีเอง เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ถ้าเรายังทำคลิปอยู่ใน Facebook นะ ให้ความยาวอยู่ประมาณตั้งแต่ 1-3 นาที หรือไม่เกิน 5 นาที แค่นั้นพอ ให้ใจความมันกระชับและอยู่ในนั้นนะคะ แบบนี้แหละคนจะดูคลิปคุณแล้ว Facebook เขาก็จะเห็นว่าอุ้ยคนสนใจนี่นาคลิปของคุณคราวหน้ามีคลิปมาอีก เขาก็จะส่งออกไปให้คนเห็นอีก โอเคนะคะ ลองเอา 2 เทคนิคไปใช้ดูนะ จะได้มีคนมาดู แล้วก็ยอดวิวจะได้เพิ่มขึ้นค่ะ